สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ 54 ตัวเต็มนะครับ จีจือที่รีบมาหาใครสักคนที่อยู่ภายในวังของจักรวรรดิสุริยันจันทราหลังจากที่นางเข้ามาในวังแล้วนางนั้นก็ได้มาพบกับองค์รัชทายาทที่ได้นั่งรถเข็นอยู่ตัดมาภายในห้องทรมานที่ในตอนนี้ฮั่วอวี่ฮ่าวนั้นก็ได้ถูกทรมานและมัดติดอยู่กับเดยลอกมังกรเสา81อันซึ่งสภาพฮั่วอวี่ฮ่าวนั้นเขาก็ได้อ่อนแรงเป็นอย่างมากในเวลานี้หน่วยรักษาความสงบหนึ่งนายที่เฆี่ยนฮั่วอวี่ฮ่าวอยู่นั้นเขาก็ได้เดินไปบอกกับหัวหน้าหน่วยรักษาความสงบว่าผู้ชายคนนี้ช่างกระดูกแข็งจริงๆและทางหัวหน้าหน่วยรักษาความสงบที่ได้ยินแบบนั้นก็จะลงมือเองแต่ก็เป็นทางหวังเซ้าเจียนั้นได้ห้ามเขาเอาไว้และทางด้านปิงตี้จักรพรรดิน้ำแข็งแมงป่องมรกตนั้นนางนั้นก็ได้โมโหเป็นอย่างมากและก็จะลงมือเองแต่ก็เป็นทางด้านฮั่วอวี่ฮ่าวนั้นได้ห้ามนางเอาไว้จากนั้นหวังเซ้าเจียที่ในเวลานี้ก็ได้ใจเอามากๆจึงได้เปิดใช้งานเดือยลอกมังกรเสา81อันทรมานฮั่วอวี่ฮ่าวซึ่งหลังจากที่เดือยลอกนั้นได้ทำงานแล้วมันก็ได้เสียบไปทั่วร่างกายของฮั่วอวี่ฮ่าวทันทีมันจึงทำให้ทางฮั่วอวี่ฮ่าวนั้นร้องออกมาอย่างเจ็บปวดและในขณะที่หวังเซ้าเจียและทหารหน่วยรักษาความสงบกำลังหัวเราะอย่างสะใจอยู่นั้นก็ได้ปรากฏคนบางคนนั้นเข้ามาทางด้านหลังของหวังเซ้าเจียและบุคคลคนนั้นก็ได้ตบไปทางหวังเซ้าเจียหนึ่งทีส่งผลให้เขานั้นลงไปกองอยู่กับพื้นหลังจากที่หวังเซ้าเจียนั้นได้หันหน้ากลับมาก็พบว่าบุคคลที่ตบเขานั้นก็คือจินหงเฉินจากหอมิงเต๋อทหารหน่วยรักษาความสงบนั้นก็ได้ทำความเคารพไปแต่ทางด้านจินหงเฉินนั้นก็ไม่ได้สนใจและทำหน้าเย็นชาพร้อมกับรีบไปช่วยฮั่วอวี่ฮ่าวทันทีซึ่งทางด้านผู้อาวุโสอี้หลายเครือซื่อนั้นเขาก็ได้คิดว่าฮั่วอวี่ฮ่าวนั้นก็จะได้รู้นานแล้วว่ามีคนกำลังมาพร้อมกับก็ได้คิดว่าช่างเป็นแผนที่ไม่เลวหลังจากทางด้านจินหงเฉินได้ช่วยฮั่วอวี่ฮ่าวออกมาจากเสามังกรแล้วเขานั้นก็ได้ขอโทษที่เขานั้นดูแลนักเรียนไม่ดีพอซึ่งทางด้านจินหงเฉินก็ได้ขู่กับหวังเซ้าเจียไปว่าทางโรงเรียนจะมีคำตอบให้กับเจ้าแน่แต่หวังเซ้าเจียนั้นเขาก็ไม่ได้หวาดกลัวแต่อย่างใดพร้อมกับก็ได้บอกไปว่าเขานั้นเป็นถึงเชื้อพระวงศ์ถึงแม้ว่าจินหงเฉินนั้นจะเป็นผอ.ของหอมิงเต๋อก็ไม่อาจจะทำอะไรเขาได้จากนั้นก็ได้ปรากฏจีจือนั้นเดินนำหน้าทหารเข้ามาพร้อมกับองค์ชายรัชทายาทที่นั่งรถเข็นและเขานั้นก็จะรับหน้าที่เป็นคนอธิบายเรื่องนี้ซึ่งเขานั้นก็ได้ยินมาจากทางด้านจีจือว่านักเรียนรุ่นน้องของจีจือนั้นถูกลักพาตัวมาและในระหว่างทางด้านองค์รัชทายาทที่นั่งรถเข็นอยู่นั้นได้อธิบายว่าหน่วยรักษาความสงบนั้นมีหน้าที่ไปจัดการภายในโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณตั้งแต่เมื่อไหร่กันหรือขอแค่มีเชื้อพระวงศ์ก็จะสามารถเรียกใช้ได้ตามใจชอบทางด้านพวกทหารที่ได้ยินนั้นก็พากันหวาดกลัวเป็นอย่างมากและก็ได้ร้องขอชีวิตพร้อมกับก็ได้บอกไปอีกว่าไม่อาจจะปล่อยให้ทางด้านจินหงเฉินจากหอมิงเตอร์นั้นต้องเป็นทุกข์อย่างเปล่าประโยชน์ได้จากนั้นก็ได้มีบุคคลบางคนที่ปรากฏเป็นเงานั้นโจมตีไปทางด้านหน่วยรักษาความสงบส่งผลให้ทหารผู้นั้นแตกกระจายเป็นชิ้นส่วนเล็กชิ้นส่วนน้อยทันทีหวังเซ้าเจียที่ได้เห็นแบบนั้นก็ได้ร้องขอชีวิตออกมาเช่นเดียวกันและเพียงไม่นานทหารคนที่2ก็ได้ถูกจัดการและก็เป็นทางด้านหวังเซ้าเจียที่เขานั้นก็กำลังจะถูกจัดการเช่นเดียวกันแต่ก็ได้ทางด้านจินหงเฉินนั้นขอชีวิตเขาเอาไว้ จากนั้นจีนหงเฉินก็ได้ทักทายไปทางด้านพรหมยุทธ์เงาเสี่ยเฉินว่าไม่ได้พบกันมาเกือบ10 ปีแล้วและก็ได้ชมไปว่าเสี่ยเฉินนั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆซึ่งทางด้านเสี่ยเฉินนั้นก็ได้ขอบคุณไปทางด้านจีนหงเฉินเช่นเดียวกันและจากนั้นทางด้านจีนหงเฉินก็ได้ขอบคุณไปทางด้านองค์ชายที่นั่งรถเข็นอยู่และเขานั้นก็จะขอตัวก่อนจากนั้นจึงได้พยุงฮั่วอวี่ฮ่าวนั้นเดินออกไปหลังจากที่ทางด้านฮั่วอวี่ฮ่าวนั้นกลับมาที่ห้องแล้วชายโถนั้นก็ได้รีบวิ่งตากฝนมาทันทีหลังจากที่รู้ข่าวซึ่งก็พบว่าทางด้านจีนหงเฉินและอาจารย์หมานั้นก็ได้อยู่ด้วยซึ่งทางด้านชายโถนั้นก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากจึงต่อว่าจีนหงเฉินไปว่านี่คือการดูแลนักเรียนแลกเปลี่ยนของทางด้านจีนหงเฉินอย่างนั้นหรืออาจารย์หมาที่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นก็ได้บอกกับชายโถไปว่าเจ้ากล้าที่จะพูดแบบนี้ได้อย่างไรแต่จีนหงเฉินนั้นก็ได้ปามอาจารย์หมาเอาไว้เสียก่อนพร้อมก็ได้บอกไปว่าเขานั้นได้ละเลยเรื่องนี้จริงๆและเขานั้นได้ไล่หวังเศร้าเจียนั้นออกไปจากโรงเรียนแล้วและก็ได้ถามทางด้านชายโถไปว่าต้องการอะไรทางโรงเรียนนั้นจะชดเชยให้ดีที่สุดซึ่งชายโถนั้นก็ได้คิดว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับทางด้านฮั่วอวี่ฮ่าวแล้วก็โรงเรียนซือไลเคอร์แต่ไม่ทันที่ทางด้านชายโถนั้นจะได้เอ่ยจบฮั่วอวี่ฮ่าวนั้นก็ได้ห้ามเขาเอาไว้เสียก่อนพร้อมก็ได้บอกไปว่าเขานั้นสบายดีและก็ได้ขยิบตาให้ทางด้านชายโถหนึ่งทีราวกับว่ามีแผนอะไรบางอย่างอยู่แล้วจากนั้นชายโถก็ได้กล่าวต่อไปว่าเขานั้นเชื่อในโรงเรียนสื่อไลเคอร์ว่าจะพยายามทำอย่างเต็มที่กับนักเรียนแลกเปลี่ยนและก็หวังว่าโรงเรียนจักรวรรดิสุริยันจันทรานั้นก็จะทำแบบนั้นเช่นเดียวกันจากนั้นทางด้านจินโฮเฉินก็ได้กล่าวกับทางด้านฮั่วอวี่ฮ่าวว่าอาจารย์เฉินจูเวินนั้นได้ชื่นชมฮั่วอวี่ฮ่าวมากและรอให้ฮั่วอวี่ฮ่าวนั้นฟื้นตัวก่อนและจากนั้นก็ติดตามเขาไปเรียนที่หอมิงเต๋อและจินฮงเฉินก็ได้ขอโทษฮั่วอวี่ฮ่าวในนามของโรงเรียนซึ่งฮั่วอวี่ฮ่าวนั้นก็ได้รับทราบแล้วจินฮงเฉินจึงได้ปล่อยให้ฮั่วอวี่ฮ่าวนั้นได้พักผ่อนซึ่งหลังจากที่ทางด้านจินฮงเฉินออกไปแล้วชายโถก็ได้เข้ามาถามฮั่วอวี่ฮ่าวว่าสบายดีจริงๆอย่างนั้นหรือฮั่วอวี่ฮ่าวเขานั้นก็ได้ตอบไปว่าเขานั้นสบายดีมากแค่พวกผู้ร้ายไม่กี่คนเขานั้นเคยเห็นมามากกว่านี้และฮั่วอวี่ฮ่าวเขานั้นก็ได้ใช้เคล็ดลับในการเจ็บปวดในครั้งนี้ทำให้ทางด้านจินฮงเฉินนั้นวางใจเพื่อที่จะให้นักเรียนแห่งซือไลเคอร์นั้นเข้าไปเรียนในหอมิงเต๋อฮั่วอวี่ฮ่าวเองก็ไม่คิดว่าจะได้รับผลประโยชน์ถึงขนาดนี้ตัดมาทางด้านอาจารย์หมาและจินฮงเฉินซึ่งทางด้านอาจารย์หมาเขานั้นก็ได้กังวลว่าจะให้นักเรียนซือไลเคอร์นั้นมาเรียนที่หอมิงเต๋ออย่างนั้นหรือซึ่งทางด้านจินฮงเฉินก็ได้บอกไปว่าจะให้เกิดอะไรขึ้นกับเขาอีกไม่ได้จะดีกว่าเมื่ออยู่ใกล้ตาจะได้ดูแลได้ง่ายกว่าพร้อมกับทางด้านจินฮงเฉินเขานั้นก็ได้กล่าวไปว่าสิ่งที่สำคัญในตอนนี้ก็คือการกระทำของทางด้านสวีเทียนหลันไม่ใช่แค่สอนบทเรียนให้กับทหารที่อยู่ในการบังคับบัญชาขององค์ชาย3แล้วอีกทั้งยังแสดงไมตรีจิตและอำนาจให้เราเห็นอีกด้วยซึ่งทางด้านอาจารย์มาเขานั้นก็ได้คิดว่าแม้แต่พรหมยุทธ์เงาเสียเฉินนั้นก็ต้องยอมจำนนช่างเป็นองค์รัชทายาทที่ร้ายกาจจริงๆถึงแม้ว่าเขาจะพิการเจ้าชายองค์อื่นๆนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ซึ่งทางด้านจินฮงเฉินเขานั้นก็ได้คิดว่าถึงเวลาแล้วที่พวกเขานั้นจะได้เลือกจุดยืนเวลาก็ได้ผ่านมาในช่วงค่ำทางด้านจวีจือนั้นก็ได้แอบมาหาฮั่วอวี่ฮ่าวที่ได้นอนพักฟื้นอยู่ที่ห้องหลังจากที่นางได้เข้ามาแล้วนางก็ได้ขอโทษฮั่วอวี่ฮ่าวพร้อมกับก็ได้บอกไปว่าเป็นเพราะนางเองที่ทำร้ายฮั่วอวี่ฮ่าว นางนั้นมีเรื่องอยากจะบอกกับฮั่วอวี่ฮ่าวมากมายแต่จุยจือนางก็รู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์จากนั้นนางก็ได้นึกย้อนไปตอนที่นางนั้นได้คุยกับสวีเทียนหลันซึ่งทางด้านสวีเทียนหลันนั้นก็ได้บอกกับนางว่าหลังจากที่เขานั้นได้สร้างความสัมพันธ์กับผอ.หงเฉินแล้วจุยจือก็ไม่จำเป็นต้องไปเรียนที่โรงเรียนอีกต่อไปและก็จะให้ทางด้านจุยจือนั้นจัดการเรื่องกองทัพแทนเขาซึ่งทางด้านจีจือนั้นก็ได้บอกไปว่านางเป็นแค่เด็กกำพร้าจะให้นางนั้นไปรับผิดชอบเรื่องที่สำคัญพวกนี้ได้อย่างไรแต่สวีเทียนหลันเขาก็คิดว่าด้วยความฉลาดของทางด้านจีจือบวกกับประสบการณ์ข้อมูลทางการทหารและการศึกษาอาวุธวิญญาณเขานั้นก็ได้เชื่อใจในทางด้านจีจือซึ่งเขานั้นก็จะประกาศให้ทางด้านจีจือนั้นเป็นองค์หญิงและเป็นราชินีในอนาคตพร้อมกับก็ได้เล่าไปอีกว่าเมื่อเจอเหตุร้ายในครั้งนั้นก็เป็นจีจือนั้นมาขัดขวางการโจมตีที่โหดร้ายเอาไว้จากพี่น้องของตนเองและจากนี้ไปเขานั้นจะไม่ต้องการความรักจากพี่น้องอีกต่อไปแล้วและก็จะไม่เพ้อฝันกับความรักของชายหญิงด้วยเขานั้นต้องการแค่พันธมิตรในการตัดสินใจและเขานั้นก็อยากจะให้จีจือนั้นเป็นภรรยาของเขาซึ่งทางด้านสวีเทียนหลานนั้นก็คิดว่าเป้าหมายนั้นเหมือนกันเขาจึงจะมอบพลังให้ทางด้านจีจือเพื่อตอบสนองความต้องการในความทะเยอทะยานและให้ทางด้านจีจือนั้นใช้ในการหยุดสงครามในการส่วนตัวและช่วยเขานั้นรักษาบัลลังก์เอาไว้พร้อมกับรวบรวมแผ่นดินเข้าด้วยกันซึ่งทางด้านจีจือนั้นนางก็ได้ตอบรับทางด้านสวีเทียนหลันไปตัดมาที่ปัจจุบันที่จีจือนั้นกำลังนั่งร้องไห้อยู่ข้างเตียงของฮั่วอวี่ฮ่าวจากนั้นนางก็ได้ลุกขึ้นออกไปพร้อมกับบอกลาฮั่วอวี่ฮ่าวทันทีพร้อมก็ได้บอกกับฮั่วอวี่ฮ่าวไปว่าหวังว่าพวกเขานั้นจะไม่เจอกันในสนามรบหลังจากทางด้านจีจือได้ออกไปแล้วฮั่วอวี่ฮ่าวก็ได้ตื่นขึ้นมาและเขานั้นก็ได้ยินทุกอย่างที่ทางด้านจีจือนั้นได้พูดมันจึงทำให้เขานั้นคิดหนักเป็นอย่างมากและตั้งแต่วันนั้นทางด้านจีจือนางก็ได้ลาออกจากโรงเรียนไปพร้อมกับในเวลาต่อมาทางด้านฮั่วอวี่ฮ่าวนั้นก็ได้ตามอาจารย์เฉินจือเหวินเข้าไปที่หอมิงเต๋อในระหว่างที่ทางด้านฮั่วอวี่ฮ่าวนั้นกำลังลงมาใต้ดินของหอมิงเต๋อพี่นอนไมเทียนเมืองนั้นก็เคยได้ยินมาว่ามีวิศวกรระดับ9เพียง4คนในแผ่นดินซึ่งอาจารย์เฉินจือเหวินของฮั่วอวี่ฮ่าวนั้นก็ขาดแค่เพียงนิดเดียวเพราะเขานั้นก็ได้อยู่ระดับ8แล้วหลังจากที่ใกล้จะถึงข้างล่างแล้วฮั่วอวี่ฮ่าวนั้นก็ได้ตกตะลึงพร้อมกับก็ได้คิดว่าภายในหอมิงเตอนี้มันเหมือนกับอาวุธวิญญาณขนาดยักษ์จากนั้นอาจารย์เฉินจือเหวินก็ได้อธิบายเพิ่มเติมขึ้นว่าทุกส่วนของหอมิงเตอนั้นมีรายละเอียดยิบย่อยเอามากๆทุกส่วนล้วนมีคนดูแลควบคุมอย่างเข้มงวดให้อาวุธวิญญาณอันน่าอัศจรรย์ถือกำเนิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ลงมาถึงชั้นล่างแล้วทางด้านฮั่วอวี่ฮ่าวนั้นก็ได้แยกย้ายกับอาจารย์ของตนเองและไปที่โต๊ะทำงานของตนเองจากนั้นฮั่วอวี่ฮ่าวนั้นก็ได้เริ่มสร้างอาวุธวิญญาณพร้อมกับก็ได้คิดว่าอาวุธวิญญาณนั้นมหัศจรรย์และไร้ขอบเขตแต่ต้องอยู่ในมือของคนที่เหมาะสมเพื่อที่จะต้องการให้พลังนั้นไปถึงจุดสูงสุดฮั่วอวี่ฮ่าวเขานั้นจึงเลือกหัวข้อในการเพิ่มความเร็วเพื่อที่จะเสริมกำลังให้กับตนเองและผสมผสานเข้ากับพลังจิตวิญญาณและสำนักถังฮั่วอวี่ฮ่าวเขานั้นก็ได้พยายามสร้างอาวุธวิญญาณในการเคลื่อนที่จนมันได้ออกมาเป็นรูปเป็นร่างและเขานั้นก็ได้เข้าออกเข้าออกหอมิงเตอจนเวลาก็ได้ผ่านไปถึง6เดือนฮั่วอวี่ฮ่าววิศวกรวิญญาณระดับ6ก็สามารถสร้างอาวุธวิญญาณในการเคลื่อนที่เพื่อเพิ่มความเร็วให้กับตนเองจนสำเร็จและจากที่สร้างสำเร็จแล้วเขาก็ได้เก็บมันเพื่อที่จะไปทดสอบและกำลังที่จะออกไปจากหอมิงเต๋อ จู่ๆดวงตาแห่งโชคชะตานั้นก็ได้เริ่มทำงานสัมผัสถึงอะไรบางอย่าง ซึ่งมันก็ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน จากนั้นฮั่วอวี่ฮ่าวก็ได้นึกถึงคำพูดของทางด้านผู้อาวุโสอี้หลายเคอซื่อเมื่อเขานั้นได้หลอมรวมกับราชสีห์ทองคำสามตา ถ้าหากดวงตาแห่งโชคชะตาได้ทำงานแล้ว ก็ให้ระวังอันตรายให้มากขึ้นฮั่วอวี่ฮ่าวจึงไม่รอช้าจึงได้เปิดทักษะเนตรวิญญาณนั้นสแกนในพื้นที่ทันที แล้วก็พบเข้ากับระเบิดที่อยู่ข้างใต้พื้นของหอมิงเต๋อฮั่วอวี่ฮ่าวจึงแจ้งทุกคนว่ามีระเบิด แต่มันก็ไม่ทันแล้ว จากนั้นก็ได้เริ่มระเบิดไปทั่วพื้นที่ใต้ดินของหอมิงเต๋อทันที ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ 54 ตัวเต็ม โอเคครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วย และก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ ซึ่งตัวกับผมเองก็จะไปอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์ของทุกคนอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ